รวมเรื่องสั้นในปีนี้นะคะมีผลงานส่งเข้ามาทั้งหมด ยี่สิบหก เล่มนะคะ ในใน ยี่สิบหก เล่มก็จะมีนักเขียนที่หลากหลายหลากหลายรุ่นเลยล่ะค่ะมีทั้งนักเขียนที่มีชื่อนะคะนักเขียนที่ผ่านเวทีประกวดมาใหญ่ๆมาด้วยนะคะหลายหลายคนเหมือนกันแล้วก็นักเขียนใหม่ ที่ใหม่เลยจริงๆก็มีนะคะหลายประเภทนะคะแต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็น่าสนใจด้วยเพราะในปีนี้มีนักเขียน ใหม่ๆ ส่งเข้าส่งผลงานเข้ามากันมากกว่าปีก่อนๆนะคะแล้วจากการที่เราได้อ่านกันเนี่ย นักเขียนใหม่งานเขียนของเขามีชั้นเชิงมากนะคะน่าสนใจแล้วก็มีวิธีการประพันธ์ที่หลากหลายด้วยนะคะแล้วก็มีทั้งเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยแล้วก็นักเขียนใหม่ที่ดูดูและน่าจะมีลักษณะที่เป็นคนมีอายุด้วยก็มีนะคะดูจากประวัตินะคะ นี่ในในยี่สิบหกในยี่สิบหกเล่มเนี่ยเรามีคณะกรรมการห้าท่านนะคะเราก็จะมีการประชุมกันนะคะเป็นครั้งครั้งไปแต่ว่า แต่ละครั้งเราก็อ่านทีละห้าเล่มในยี่สิบหกเล่มนะคะเพราะว่าอ่านมากไม่ได้ก็จะเบลอนะคะเนื่องจากว่ารวมเรื่องสั้นเนี่ยเป็นหนังสือที่อ่านยากเพราะว่าในแต่ละเล่มเนี่ยจะมีสิบเอ็ดเรื่องมั่งสิบสองเรื่องมั่ง อันนี้ถ้าถ้าเจ็ดเรื่องดี อีกเรื่องที่เหลือไม่ดีเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ถ่วงน้ำหนักกันอันนั้นเราก็ต้องมีการประชุม มาดีเบตกันนะคะการประชุมเนื่องจากสถานการณ์โควิดเราก็จะมีทั้งประชุมออนไลน์แล้วก็ประชุม on ground นะคะประชุม on ground ก็จะเป็นในนัดสำคัญอย่างเช่นนัดที่จะต้องประกาศ shortlist หรือนัดตัดสินแล้วก็เขียนคำนิยมนะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นในในยี่สิบหกเล่มเนี่ยเราก็ประกาศ shortlist ไปห้าเล่มนะคะจากนั้นก็มาประชุมดีเบตกันก็มีการถกเถียงกันเพราะว่า เราดูถึงเรื่องการพัฒนาเรื่องสั้นด้วยนะคะดูถึงเรื่องศักยภาพของนักเขียนด้วยดูถึงความมุมมองความคิดของนักเขียนด้วยอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่เอานำมา มาพิจารณากันนะคะผลสุดท้ายเราก็ได้สามเล่มที่ได้รับรางวัลนะคะเล่มที่ได้รับรางวัลอย่างเช่นรางวัลชนะเลิศเนี่ย ของระมนกมลนวินนะคะงานเขาถึงแม้จะมีความหม่นหมองเศร้าๆแต่ การประพันธ์ของเขาน่าสนใจมากเพราะเขามีโครงเรื่องที่ซับซ้อนมีมิติมีหลายมิติแล้วในความซับซ้อนนั้น เราจะเห็นแสงสว่างในการคลี่คลายของเรื่องนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เหมือนกับงานของเขาจะพูดถึงคนชายขอบมั่งมนุษยชาติมั่งครอบครัวมั่งซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกิดในทุกมันเป็นความจริงของสังคมอะค่ะเพราะนั้นผู้เขียนน่ะ เขาต้องการที่จะสะกิดเตือนเราอะแล้ว มันน่าสนใจตรงนี้หรืออย่างรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง คนนี้ก็เป็นนักเขียนใหม่ใหม่สดๆน่าจะเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะส่งเข้าเซเว่นบุ๊กเป็นครั้งแรกแล้วก็ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เพราะนั้น งานของเขาคือเรื่อง Family Come First ด้วยรักและผูกพัน พูดถึงครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีนนะคะมีมีหลากหลายเรื่องในเล่มทั้งในเรื่องของเรื่องของพี่ชายคนโตมั่งหรือว่าเรื่องของสะใภ้คนจีนมั่งนะคะแล้วก็เรื่องของคนที่มาจากประเทศจีนแล้วก็ หลงลืมภาษาของตัวเองนะคะงานเขียนของเขาสะท้อนถึง จารีตที่ถูกกดทับด้วย ซึ่งลักษณะเป็นของลักษณะคนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยถูกบังคับเท่าไหร่นะคะก็ดูดูดูจาก การนำเสนอของเขานะคะนี่วิธีการเขียนของเขาเขาเขียนอย่างเป็นธรรมชาติภาษาธรรมชาติ เล่าเล่าแบบธรรมชาติมากคือเขาไม่เขาไม่ฟันธงว่าจะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ น่าสนใจมากนะคะแล้วก็คือเป็นเรื่องใกล้ตัวของเขาเขาก็เป็นลูกคนจีนด้วยครอบครัวนะคะแล้วนำมาเขียนนำเสนออย่างน่าสนใจ หรือรางวัล รองชนะเลิศอันดับสอง เรื่องบ้านที่กลับไม่ได้นะคะของคุณบุญเลิศวิเศษปรีชาคนนี้เป็นนักมนุษยวิทยานะคะก็เดินทางไปประเทศฟิลิปปินส์ไปคลุกคลีอยู่กับคนไร้บ้านที่นู่น สิบคนที่เขาอยู่ด้วยนะคะคนไร้บ้านไปนอนกินอยู่ที่โบสถ์อะไรนะค่ะเล่าเรื่องชีวิตของสิบคนนั้น วิธีการเล่าเรื่องของเขาอ่ะเขาจะพูดถึงแต่ละคนมีที่ว่าปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็ย้อนไปถึงอดีตว่าทำไมสิบคนเนี่ยถึงกลับบ้านไม่ได้ เขาเล่าเรื่องได้อย่างน่าสนใจมีวิธีการเขียนที่เราทำให้เราต้องเข้าไปอยู่เหมือนกับ เราเข้าไปอยู่ในเนื้อหาของในเนื้อเรื่องในชีวิตของตัวละครน่ะนะคะ นี่ เขานำเสนอที่จริงเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเขาก็บอกเป็นเรื่องจริงแทนที่จะเขียนในรูปแบบของสารคดีแต่ผู้เขียนเลือกวิธีที่จะใช้รูปแบบของการนำเสนอในเรื่องสั้นและทำออกมาได้ดีน่าสนใจนะคะนี้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ว่าปีนี้มีนักเขียนใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะและนักเขียนใหม่ๆที่ไม่เคย เข้ามาในเซเว่นบุ๊กเลยก็สามารถที่จะผ่านเข้ารอบตัดสินได้นะคะก็เราก็ยินดีที่ว่าเวทีของเซเว่นบุ๊กเนี่ยเปิดเปิดกว้างมากนะคะแล้วก็มีทั้งเขียนรุ่นเก่ารุ่นใหม่เกิดขึ้นก็น่ายินดีค่ะค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะเอ่อเขียนกันเยอะๆค่ะเขียนส่งเข้ามากันเยอะๆนะคะไม่ต้องกลัวกรรมการค่ะไม่ต้องกลัวกรรมการไม่ไม่ต้องกลัวเพราะกรรมการนี่ก็จะมองอะไรที่เป็นเปิดกว้างอยู่แล้วนะคะเราจะมองถึงความคิดของนักเขียนเรามองถึงมุมมองของนักเขียนมอง เนื้อหาด้วยที่นำเสนอนะคะเพราะฉะนั้นเราเปิดกว้างก็อยากจะเชิญชวนนักเขียนทุกท่านส่งผลงานเข้ามาใน เซเว่นบุ๊กการประกวดเซเว่นบุ๊กนะคะเพราะอย่างกับปรากฏการณ์ปีนี้เป็นปีที่ที่น่าสนใจมากเพราะว่าเป็นนักเขียนที่เกิดใหม่ไม่เคยส่งเซเว่นบุ๊กมาก่อนนะคะและทำงานผลงานออกมาได้ดีก็อยากจะเชิญ อ่านเหมือนกันนะคะในเล่มที่รับได้รับรางวัลนะคะต้องไปอ่านค่ะต้องไปอ่านแล้วจะติดใจนะคะค่ะก็อยากจะเชิญชวนเข้ามากันเยอะๆนะคะส่งออกมาค่ะ